เตรียมเลยครับพี่น้องจากบ้านนาจากจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันเลยครับผสมผสานกัน ผู้ใหญ่ผู้อ่อนอ่อน ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำหมู่บ้านต้องมาเป็นเกียรตินะครับให้คุณผู้ใหญ่ อ้าวตอนนี้มาแล้วได้เวลาพอดีครับ แปดนาฬิกาเก้า
แม่เนื้อเปิดรักกันแม่
ประนับธิการ นำวงนอกนะครับ ได้นำเอาโหเรื่องว่าเฮ้อฝ่ายเจ้าบ่าวไหม <laughs> เออ มี ขบวนขันหมาก ครบทุกตามจำนวน นะครับ อ้าวผ่านประตูเงินได้มาแล้วประตูทอง เอามาเรื่อยๆครับ เอาโหเรื่องมาเลยไปเจ้าบ่าวไหม อภิเชษพิเชษโหหน่อย โหตอนที่เขามา กำลังต่อรองโอ้หลายสิ่งแท้ประตูทองนะ เอา ระวังกลวยนะน้องกลวยกลวยกลวยอย่าเพิ่งให้เปิด โอ้หลายด่านเลยพี่น้องจากเพชรบุรีนะที่นี่ ผ่านพี่น้องบ้านนามาแล้ว นี่จากเพชรบุรี เออ เพชรบุรีตัวผ่านที่รุ่น เออฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นนะครับมาจากจันทบุรี ฝ่ายเจ้าสาว พี่น้องจากเพชรบุรีกับ เอา เอาไว้ถุงเท้าไปเหรอ
พี่เอ็มมาล้างเท้าให้พี่
อ้าว
นั่งลงดีๆนะลูกนั่งลงดี
ผ่านรถเหรอวะ
ๆสองข้างนะลูก
ประตูเงินประตูทอง อ้าว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ไป อยาก อ่า เดี๋ยวครับ ปิดเท่าไหร่ครับอ้าวนี่เลย แสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททองทองกี่บาทครับ ทองสิบบาทนะครับครบ อ่าแหวนเพชรสองวง ครบตามครบไหมครบครบเรียบร้อยขอเสียงปรบมือนะครับ อ่าขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับสวมแหวนสวมอ่ามาตรงนี้เลย